ครับผมและห้องนี้นะครับเป็นห้องตัวอย่างขนาด 25.26 ตารางเมตรครับจะเป็นห้อง one bedroom extra นะครับโดยของที่เราให้มาในห้องนะครับก็ยังได้ครบครันเหมือนเดิมนะครับเริ่มต้นที่จากตัวประตูครับผมลูกค้าจะได้เป็น digital door lock นะครับของ Home Hug เหมือนเดิม สามารถใช้ได้ 5 ระบบนะครับใช้สแกนลายนิ้วมือใส่รหัสนะครับใช้คีย์การ์ดใช้กุญแจแล้วก็อันสุดท้ายก็คือแอปพลิเคชันครับโดยแอปพลิเคชันอันนี้ลูกค้าสามารถ access จากที่ไหนก็ได้ สั่งเปิดประตูให้แม่บ้านหรือเพื่อนหรือครอบครัวนะครับสามารถเข้าห้องได้โดยที่ลูกค้าไม่ต้องอยู่ที่ห้องเลยนะครับส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของครัวครับตรงนี้ลูกค้าก็จะได้เป็นหินสังเคราะห์นะครับผมช่วยกันความชื้นแล้วก็ยืดอายุการใช้งานเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ลูกค้าก็จะได้เป็นชั้นไม้ built-in แบบนี้เลย รวมถึงตรงนี้ครับที่ Kave Salaya ของเราครับเป็นโครงการแรกที่เราให้ตัวเทคโนโลยี Nasket มาด้วยนะครับตัวนี้แท็บเล็ต Nasket สามารถสั่งของจาก Big C ได้ครับสามารถสั่งอาหารได้จะมาภายใน 1 ชั่วโมงครับผมสามารถ Booking แม่บ้านมาทำความสะอาดให้เราได้นะครับฟังเพลงผ่าน YouTube ได้ แล้วก็รวมถึงลูกค้าเนี่ยสามารถ ชำระบิลค่าน้ำค่าไฟจากตัวแท็บเล็ต Nasket ได้เช่นเดียวกันครับผมโดยในตัวห้องของเรานะครับจะฝังลำโพงสเตอริโอให้ 2 ตัวครับในห้องนั่งเล่น 1 แล้วก็ในห้องนอน 1 ตัวนะครับผมส่วนในห้องนั่งเล่นนะครับ ตรงนี้ลูกค้าก็จะยังได้เป็นเฟอร์นิเจอร์ fully furnished นะครับ ครบชุดจากทางโครงการเหมือนเดิม จะเป็น sofa bed นะครับผม แล้วก็จะมีเป็นชั้นวางทีวีนะครับ ห้องนี้ครับลูกค้าจะได้เป็น Air Daikin Inverter นะครับ 9,000 BTU กรอง PM 2.5 2 ตัวด้วยกันครับ 1 ตัวจะอยู่ในห้องนั่งเล่นแบบนี้เลยครับ ส่วนอีก 1 ตัวก็จะอยู่ในห้องนอนครับผม ถัดเข้ามาในห้องนอนครับ ในห้องนอนตรงนี้นะครับ เราจะแถมเป็นฐานเตียง 5 ฟุตให้ลูกค้านะครับ ด้านล่างสามารถใส่ของได้ครับผม โดยตู้เสื้อผ้าของห้อง 25 ตารางเมตร อันนี้นะครับ ลูกค้าจะได้เป็นบานเลื่อนกระจกนะครับ เต็มบานสามารถใส่ของได้เยอะๆแบบนี้เลย ยังไม่หมดครับ ลูกค้าจะได้เป็นโต๊ะเขียนหนังสือพร้อมเก้าอี้อีก 1 ตัวตรงนี้ด้วยนะครับผม ในลำดับต่อไปมันจะเป็นห้องน้ำครับ ในห้องน้ำห้องไซส์ 25 ตารางเมตร อันนี้จะพิเศษมากครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยสามารถเข้าได้จากทางทั้งห้องนอน แล้วก็ห้องนั่งเล่นนะครับ พอเวลามี guest หรือมีเพื่อนมาที่ห้องเนี่ยไม่ต้องผ่านเข้าห้องนอนเลย สามารถเดินเข้าห้องน้ำจากห้องนั่งเล่นได้เลยนะครับผม ห้องนี้ครับ 25.26 ตารางเมตรเนี่ยเหมาะทั้งสำหรับอยู่เองนะครับ หรือว่าลงทุนในอนาคตนะครับผม โดยราคาเริ่มต้นเพียง 1.75 เท่านั้นเองครับ คนไหนสนใจนะครับสามารถ walk in เข้ามาชมห้องตัวอย่างของเราได้ที่สำนักงานขายเลยนะครับ ตั้งแต่เวลา 9 โมงถึง 18 นาฬิกาเลยครับผม ครับและนี่ก็จะเป็นห้องตัวอย่างของ One Bedroom Extra อีก1 type นะครับที่แทนที่เราจะให้เป็นฐานเตียง 5 ฟุตนะครับเราเปลี่ยนมาเป็นให้ฐานเตียง 3 ฟุต 2 อันแทนครับซึ่งในห้องนะครับตรงนี้ลูกค้ายังได้เป็นชุดครัวเหมือนเดิมนะครับผมพร้อมกับตัวหินสังเคราะห์นะครับแล้วก็มาพร้อมกับ Nasket กับตัวระบบ digital door lock เช่นเดียวกันครับแต่ที่พิเศษขึ้นมาครับนี่ครับที่คุณกาฟิลนั่งอยู่ครับเป็นเคาน์เตอร์ครัวของเราครับที่แยกเพิ่มออกมาเป็นโต๊ะทานอาหารด้วยครับผม
ใช่แล้วครับ ซึ่งตรงนี้ครับผมเราก็จะได้ในเรื่องของความเป็นส่วนตัวนะครับที่แยกระหว่างโซนห้องครัว กับโซนของ living area ครับซึ่งเราจะทำเป็นบาร์นะครับ combine กับตัวของโซนครัวเข้ามาเลยแหละครับผม
ซึ่งจากตัวพื้นนะครับถึงตัวเพดานเนี่ยความสูงอยู่ที่ 2.5 เมตรนะครับ Simplex ทุก type เลยของเรานะครับ Kave Salaya ส่วนสูงจะอยู่ที่ 2.5 เมตรทั้งหมด โดยตัวห้องนี้ครับลูกค้าก็จะได้เป็น Air Daikin Inverter ครับผมกรอง PM 2.5 9,000 BTU 2 ตัวเช่นเดียวกันครับ
ครับผมรวมทั้งนะครับในโซนของด้านนี้เลยครับเราจะได้เป็น sofa bed ครับซึ่งเป็นโซฟาปรับนอนได้ รวมถึงชั้นนะครับซึ่งเป็นชั้นวางทีวีในรูปแบบสีคลาสสิกแบบนี้เลยแหละครับผมซึ่งในห้องจริงครับผมที่เราจะได้ครับในโซนของด้านนี้ครับผมจะเป็นพื้นฉาบเรียบสีขาวดันเข้าไปอีกทำให้ลูกค้าได้พื้นที่เข้ามาอีกเยอะเลยแหละครับผม
ถูกต้องครับและอย่างที่นนท์กล่าวไปตอนแรกนะครับสำหรับฐานเตียง3ฟุต2อันนะครับที่อยู่ในห้องนอนห้องนี้นะครับตัวห้องนอนเนี่ยจะกว้างนะครับแล้วก็โปร่งกว่าตัวไซส์ขนาด 25 ตารางเมตรนะครับซึ่งตัวฐานเตียง3ฟุต2อันนี้สามารถทำให้คุณเนี่ยปล่อยเช่าให้กับลูกค้าที่เขาจะอยู่เป็น roommate หรือตัวคุณเองก็จะอยู่เป็น roommate ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ใช่แล้วละครับ นอกจากตัวฐานเตียงที่แยกออกมาเป็น 3 ฟุต 2 เตียงแล้วนะครับผมเรายังสามารถดันติดกัน แล้ววางเป็นเตียง king size 6 ฟุตได้ด้วยแล้วครับ ตรงนี้ก็คืออยู่ที่ลูกค้าเลยว่าชอบแบบเตียงใหญ่หรือว่าจะเป็นเตียงแยกแบบนี้เลือกได้เลยครับ
ถูกต้องครับแล้วนอกจากเตียงที่ได้เพิ่มมานะครับพิเศษตรงนี้ครับคุณกาฟิลเราได้ตู้เสื้อผ้าที่ใหญ่กว่าห้องขนาด
ครับ
25 ตารางเมตรด้วยครับโดยตัวตู้จะเป็นบานเลื่อนหน้ากระจกเต็มบานแบบนี้นะครับสามารถใส่ของได้2ช่องแยกกันได้เลยถ้าคุณอยู่2คนก็แยกกันไปเลย
ตรงนี้ถือว่าถ้าเป็นกลุ่มของลูกค้าที่ดูอยู่กันเป็นเพื่อนหรือว่าเป็น roommate นะครับถือว่าตรงนี้ก็คือในส่วนของของเนี่ยจะไม่มาเกะกะหรือว่าลกรวมกันแน่นอน เพราะว่าเราจะแบ่งเป็นโซนเลย
ถูกต้องครับ ได้เลยครับ
ใช่แล้วครับเดี๋ยวลองมาดูห้องน้ำด้านในนะครับความพิเศษของตัวนี้นะครับผมห้องน้ำครับผมจะอยู่ในตัวของห้องนอนเลยนะครับก็คือเราเข้าตัวห้องน้ำได้จากตัวห้องนอนนะครับซึ่งยังคงเหมือนเดิมเลยครับผมแยกโซนระหว่างโซนแห้งโซนเปียกนะครับด้วยบานสไลด์กั้นนะครับสูง 2 เมตรแบบนี้เลย พร้อมกับช่องวางของนะครับและสุขภัณฑ์ของคอตโต้ตัวนี้ก็ยังคงมีให้ลูกค้าในทุกๆยูนิตเลยละครับ
ครับผมโดยห้องของเรานะครับ 28.31 ตารางเมตรนะครับถือว่าเป็นขนาดที่ไม่เล็กเกินแล้วก็ไม่ใหญ่เกินครับคุณกาฟิลโดยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 2.25 เท่านั้นเองครับ
ใช่แล้วละครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับผมทุกๆท่านเลยที่ใครที่อยากจะเข้ามาชมโครงการของเรานะครับเราก็จะเริ่มเปิดให้ลูกค้าเข้าชมโครงการตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นของทุกๆวันเลยละครับ
ใช่ครับยังไงก็ถ้าใครสนใจตัวห้องขนาด 25 28 ตารางเมตร One Bedroom Extra ของเรานะครับยังไงก็เรียนเชิญที่สำนักงานขายนะครับผม
ได้เลยครับ